แบ่งลูกกินด้วยแบ่งลูกกินด้วย โอ้ นับหนึ่ง นับหนึ่งเอ้ย วัวน้อยขี้ดื้อครับ นี่นี่นี่ห่วงลูก หนีกองอยู่กับพื้นหนูก็กินปลาไหล ครับเนี่ย ห่วงลูก ย้อนแสงไหมครับ เนี่ยครับวัวตัวนี้ผมซื้อมา หกหมื่นครับ ตอนนั้นยังไม่คลอด เนี่ยพอคลอดออกมาก็ เนี่ยครับได้ตัวนี้อ่ะไอ้เจ้านับหนึ่งตัวผู้ครับ บอบมั่น แต่ทีนี้คือ ผมโทรไปหาเจ้าของเก่าเขานะครับโทรไปถาม แต่ว่าก่อนที่จะซื้อเราไม่ได้ถามหรอกว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ วัวเขาน่ะ ส่วนมากแล้วออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่ทีนี้ผมโทรไปถามเขา เขาบอกว่าลูก มีทั้งหมดรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับรวมทั้งเจ้านับหนึ่งนี้ด้วยมี ออกมาแล้วสี่ตัว ได้ตัวผู้หมดทุกตัวครับ นี่ครับสาเหตุ หลัก สาเหตุหนึ่ง ที่เขาขายให้เราก็เพราะว่า วัวได้แต่ตัวผู้ครับ เนี่ยเราเราก็ไม่ได้สืบมาหรอกครับว่า ก่อนหน้านี้ วัวเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียที่ออกลูกมานะครับ แต่จริงๆการผสมมันก็ มันก็ ผสมแยกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวผู้ตัวเมียแต่จริงๆแล้ว มันเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การได้มันก็ มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าการผสมแยกผู้แยกเมียมันมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบเอาชัวร์จริงๆมันก็ราคามันสูงครับราคามันแพงเราแบบชาวบ้านธรรมดา เราไม่ใช่ฟาร์มใหญ่ๆ เราก็ สู้ราคาไม่ได้ครับ ทีเนี้ยเราเราเป็น มือใหม่เลี้ยงวัวนี่เรา จริงๆถ้าเรา <coughs> คนส่วนมากครับ ถ้าแบบซื้อวัวมาจริงๆแล้วถ้าอยากได้ลูกก็ส่วนมากก็อยากได้เป็น ตัวเมียเพราะว่า ปีถัดไปเราก็จะได้มีลูก ออกลูกออกมาต่อยอดอีก แต่ทีนี้พอออกมาเป็นตัวผู้แล้วก็เราก็ต้องรอแม่มันอีกอย่างเดียวครับ ทีนี้เวลาเราผสมเราก็ยังยังไม่ชัวร์ครับว่าเราจะได้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียอีก เพราะว่าเราไม่ได้ผสมแยกเพศ แต่ทีนี้รออีกรอดูอีกสักปีหนึ่งครับว่า ตัวนี้ ก็จะออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยครับ ปัญหาเลยครับผม ถ้าถ้ารออีกสัก อีกรอบหนึ่งถ้าอีกตัวหนึ่งครับถ้ายัง เป็นตัวผู้เหมือนเดิมก็ มัน ทีนี้เราก็ <coughs> คือยังไงครับเรา เราก็ต้องตัดสินใจครับ ก็ต้องหาหาแม่ใหม่มาเพิ่ม แต่คืออย่างนี้ต้นทุนเรามันก็ต้อง เพิ่มอีกครับเพราะว่าการจะซื้อวัวแต่ละตัวแม่แต่ละตัวเนี่ยก็ ราคาไม่ได้ถูกๆครับเดี๋ยวนี้ นอกจากว่าซื้อแค่ซื้อตัวเล็กมาก็ไม่ได้ถูกครับเราก็ไม่ได้มีทุนเหมือนฟาร์มใหญ่ๆเขาเนาะ เนี่ยครับ อย่าอย่าอย่ามากวน เนี่ยครับปัญหาหลักเลยครับของมือใหม่เลี้ยงวัวนะครับ ผสมแยกเพศก็ โอ้ยหลอดหนึ่งตั้งเท่าไหร่ครับเราก็ แต่เราก็ศึกษามาอยู่ไอ้ถูกๆมันก็ไม่ชัวร์ครับ เราก็ไม่ได้มีทุนขนาดนั้น เราก็มาทำอย่างอื่นด้วยครับ เนี่ยครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ